ร้านข้าว 30 บาทที่โคตรเยอะเลยทุกคน
ไม่ใช่ว่าเอาแบบนี้มา
บอกเลยว่าโคตรทางเข้าก็อยู่ตรงนี้เลยนะทุกคน
คุ้ม
ไม่ใช่ว่าเอาแบบนี้มาทำให้ลูกค้ากินนะลูกก็กินป๋าก็กินมันเป็นเตาฟืนมันก็แรง
สีส้ม
ใช่จ้ะ ไม่แต่ทางนี้ไม่ค่อยนิยมกินพริกแกงใต้นะ
เท่าไหร่ครับจ๊ะ
30จ้ะ
โอ้30 บาท
เพราะว่าที่เอามาตอนแรกอะมันคนไม่ได้ถ้าใส่จานแล้วลูกค้าเขาคนไม่ได้กินแล้ว
อ๋อ น้ำสต๊อกก็เป็นเนื้อ30 บาท
30 บาท เป็นความตั้งใจของนี่แหละตั้งแต่แรกถ้าจะขายแค่10 บาท20 บาทแต่เราคิดว่า มันก็ต้องได้ของมันก็ต้องไปได้ตามราคาเนื้อเอา30 บาทแหละราคากลางๆเนื้อเปื่อย
เนื้อเปื่อยผมไม่เคยกินเมนูนะเนื้อเปื่อยเนื้อตุ๋น
เนื้อตุ๋น
เนื้อตุ๋นรู้มา
ไข่ 35 บาท
มีไข่ 35 บาท
ถ้าไม่มีไข่30
โอ้นี่30 บาทนี่ทุกคนได้ละ30 บาทอันนี้เยอะมากทุกคนดูในกรุงเทพนะหนองจอก นี่ทุกคน บิสมิลลาห์ คนกุ้งกี่ตัว1 2 3 4 5 6 7 8 ตัว
แปดตัว
8 ตัวมาชาอัลลอฮ์
สุดยอด
ถ้าใครอยากมาคือมาได้เลยนะทุกคนอยู่ที่ ซอยโรงเรียนจีนนะทุกคนนี่ทางเข้าก็จะประมาณนี้เลยทุกคน